เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ สวัสดีจ้า วันนี้แววน้อยจะแกงหยวกกล้วยใส่กระดูกหมูนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่หยวกกล้วยต้นกล้วยอยู่ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราไปตัดกันเลยจ้า วันนี้ลมเย็นนะคะ เหมือนฝนจะตกด้วย เราจะใช้ต้นกล้วย เราจะต้องตัดจากโคนเลย เพื่อจะเอาหยวกกล้วยข้างในค่ะ แววน้อยจะแกงหยวกกล้วยใส่กระดูกหมูนะคะ วันนี้ ตอนนี้แววน้อยก็เตรียมหยวกกล้วยไปตัดมาจากสวนนะคะ ก็จะได้มาขาวๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นกัน เราจะหั่นตามความยาวหรือจะเป็นแท่งวงกลมก็ได้ เราจะหั่นอย่างนี้ก็ได้ เราหั่นตามแนวยาวนะคะ เราหั่นชิ้นตามความต้องการของเรานะคะ เราหั่นหยวกกล้วยเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็นำไปแช่น้ำเกลือกันค่ะ เพื่อไม่ให้กล้วยดำนะคะ เทเกลือลงไปค่ะ นำหยวกกล้วยลงไปแช่เลยค่ะ กดลงนะคะ ให้ท่วมน้ำค่ะ นี่กระดูกหมูนะคะที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวแววน้อย มาเก็บใบชะพูนะคะ หรือว่าใบอิเลิศค่ะ ในภาษาอีสานนะคะ ที่แววปลูกไว้นะคะ เราเด็ดยอดมันได้เลยค่ะ จริงๆมันต้องใช้ใบใหญ่นะคะ เราก็เด็ดอย่างนี้ก็ได้เพราะว่ามันไม่ค่อยมีนะคะ สดๆเลยจ้า เราจะแกง แบบอีสานนะคะ แกงหยวกกล้วยใส่กระดูกหมู แกงแบบอีสาน อันนี้เราก็เด็ดไปเลยจ้า เรานำมาล้างนะคะ ทำความสะอาดค่ะ อันนี้เราปลูกขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะ เราก็เอามาประกอบอาหารได้เลย แล้วเราก็มาเด็ด ใบชะพูออกนะคะ เพื่อที่เราจะมาหั่นใส่แกงหยวกค่ะ เราเด็ดตรงก้านมันออกนะคะ เพราะว่าเราเอายอดมันมาทำด้วยนะคะ หรือจะเป็น ใบที่ขนาดนี้ก็ได้นะคะ เราใส่ดอกไปด้วยก็ได้จ้า หั่นได้เลยค่ะ กะประมาณเอานะคะ หั่นใบชะพูเสร็จแล้ว หรือว่าใบอิเลิศ เตรียมไว้นะคะ แล้วเราก็เอากระดูกหมูที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ เทลงไปขยำเกลือค่ะ เราก็เทเกลือลงไปนะคะ แล้วก็ซาวๆเลยค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันคาวนะคะ ซาวให้มันเข้าเนื้อนะคะ พักทิ้งไว้สักครู่ค่ะ ทิ้งไว้สักพักแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานำไปล้างกันเลยค่ะ ล้างซาวน้ำเกลือออกนะคะ เพื่อดับกลิ่นคาวค่ะ สีน้ำจะเป็นขุ่นๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอากระดูกหมูไปต้มให้เปื่อยๆค่ะ เทน้ำลงไปค่ะ รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ ถึงใส่กระดูกหมูลงไป ไม่งั้นจะคาวมากค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะ เราใส่กระดูกหมูลงไปเลย ไม่ต้องคนนะคะ ห้ามคนเป็นอันขาดค่ะ จากนั้นนะคะ ช่วงที่เรารอกระดูกหมูเปื่อยนะคะ เราก็จะมาตำพริกแกงเอง ก็จะมีพริกสด กระเทียม หอม มะเขือส้ม มะเขือเทศสีดา ตะไคร้ มะเขือเทศส้ม มะเขือเทศสีดา ตะไคร้ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นกะปิค่ะ เราจะตำกะปิลงไปด้วยนะคะ เรามาเริ่มซอยตะไคร้เพื่อที่จะเอาไปตำพริกแกงกันเลยค่ะ ส่วนหัวเอาทิ้งไปนะคะ หั่นเป็นท่อนบางๆ เพื่อที่จะตำได้ง่ายนะคะ เวลาเราแกงไปเนี่ยมันจะได้หอมตะไคร้นะคะ วันนี้มันเป็นเมนูแกงหยวกกล้วยใส่กระดูกหมู แกงแบบอิสานนะคะ แกงแบบลาวๆนะคะ ก็จะใส่ใบชะพูหรือผักอีเลิศ แล้วก็จะใส่ใบนางรักหรือว่าผักอีตูลงไปน้ำค่ะ ให้ตักฟองหมูออกด้วยนะคะ ตักทิ้งไปเลยค่ะ ตักออกให้หมดเลยนะคะ ที่มันเป็นฟองๆขึ้นมา มันจะทำให้คาวจ้า ตำพริกแกงใส่พริกสดลงไป ใส่กระเทียมลงไป ตำ ใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ ตำพอหยาบๆนะคะ นำหอมแดงลงไปตำนะคะ แต่ถ้ากลัวตำยากเรามาผ่าครึ่งค่ะ ใส่หอมผ่าซีกลงไปได้เลยจ้า แล้วก็ตำค่ะ ยิ่งใส่หอมแดงเยอะนะคะ มันจะทำให้พริกแกงของเราหอมมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ที่สำคัญก็ป้องกันการเป็นหวัดได้ด้วยนะคะ และก็ใส่กะปิลงไปโขลกค่ะ ใส่กะปิลงไปด้วยจะทำให้พริกแกงของเรานะคะ ออกรสชาตินัวเข้มข้นจ้า ตอนนี้กระดูกหมูเปื่อยได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมพริกแกงลงไปใส่ได้เลยจ้าใส่ลงไปได้เลยจ้า พริกแกงที่เราตำเมื่อกี้นะคะ แล้วเราก็ใช้น้ำล้างโคกนะคะ เพื่อที่จะให้พริกแกงเทลงไปเลยจ้ะหยวกกล้วยนะคะ ที่เราแช่ไว้นะคะ ก็ยังขาวอยู่เลยนะคะ ไม่ดำค่ะ เพราะเราแช่น้ำเกลือไว้ค่ะ ใส่หยวกกล้วยลงไปเลยค่ะ หยวกกล้วยที่เราแช่น้ำเกลือไว้นะคะ กดๆลงไปจ้าตอนนี้นะคะ หอมพริกแกงที่เราตำลงไปนะคะ หอมกะปิ แล้วก็พวกหัวหอมแล้วก็เครื่องเคียงที่เราตำลงไปค่ะ คนเล็กน้อยนะคะ อย่าไปคนแรง เดี๋ยวหยวกกล้วยจะแตกนะคะ เดี๋ยวเราใส่ใบชะพูลงไปนะคะ กดๆลงไปค่ะ กลิ่นใบชะพูออกมาแล้วนะคะ ปรุงรสด้วยผงนัวนะคะ หรือว่าผงชูรสนั่นเองค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ เหยาะน้ำปลาลงไปนะคะ ใส่มะเขือเทศที่เราหั่นไว้ค่ะ ใส่ใบนางรักลงไปนะคะ แกงหยวกกล้วยใส่กระดูกหมู น้ำขลุกขลิกค่ะ รสชาติกลมกล่อมค่ะ แววน้อยชิมแล้วนะคะ อร่อยมากค่ะ ลองไปทำทานดูกันนะคะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ มากินด้วยกันนะคะทุกคน